Kling, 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 kling.
จะเตรียมของไปไหนคะ ฮะ เล่นอะไรคะเนี่ย โอ้โหร้องหมดเลยค่ะลูก โหกระเป๋าเยอะจังจะไปไหนคะ
ไปหา
ฮะ
ไปหาอม ไปหาไทยเลยค่ะ
<laughs> จะไปไทยแลนด์อีกแล้ว
วันนี้ไทยแลนด์เปิดไหม
ฮะ
วันนี้ ไทยแลนด์เปิด ไหม
วันนี้ไทยแลนด์เปิดไหม
วันนี้ไทยแลนด์เปิดไหม
มาม่าก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะลูก เดี๋ยวต้องรอนะคะ เจลินคิดถึงใครคะ จะไปไทยแลนด์
ใช่ไหม
<gasps>
เอาอันนี้ออกก่อนมีอะไรนะ ฮะ มี อีเกียงอันนี้ มีมาโยด้วย
โอ้โห
โอ้ที่เราตื่นมา
ของ โอ้โห ของเล่นเยอะมาก
แม่
อะไรคะ
มาโยตัวไหนอีก
มาโย เดี๋ยวก็หาเจอมันอยู่ในตู้นั่นไงนู่นตู้ในนั้น โอ้โห พับผ้าไปไหนคะ จะพับผ้าไปไหนคะ
ไป
โอ้จะไปไทยแลนด์อีกแล้ว
เป็น
โอ้โห ทุกวันได้แต่พับผ้าจะไปไทยแลนด์ โอ้โห
เอาวันนี้
อ๋อ อันนี้ด้วย
เดี๋ยวมันเบบี้เนี่ยมันจะไม่ใช่เดี๋ยวเบบี้ลูก
โอเคค่ะ โอ้โห จะไปไทยแลนด์ จะไปไทยแลนด์เหรอคะลูก
เอาวันนี้ไปก่อน นะ
โอ้โห ขนออกมา เอาอะไรไปบ้างเนี่ย โอ้โห
กระเป๋า
กระเป๋าด้วย โอเคค่ะ มาดูน้องเจสลินเก็บกระเป๋านะคะ เห็นบอกจะไปไทยแลนด์ คิดถึงเมืองไทยเหรอคะลูก
มันเจอแล้วค่ะ มัน
โอ้โห
อยู่ไหนอีก
โอ้โห โอ้โห เห็นไหมคะ
เอาอันนี้
โอ้โห
เอาอันนี้ไหม
โอ้โห เตรียมกระเป๋าจะไปเมืองไทยเหรอคะลูก จะไปไทยแลนด์ โอ้โห อะไรไปบ้างเนี่ย
มาอยู่ตัวไหน เอาอันนี้เอาไป
โอ้โห เอาไปได้ไหมคะนั่นอะ ฮะ
อันนี้ตัวใหญ่มาก
เอามาดูน้อง โอ้โห น้องจะเอาไปได้ไหมคะ เอาไปบายก่อนค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊าย